สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็กลับเข้ามาเข้าแล้วนะครับสูตรหนึ่งหนึ่งห้านะฮะหนึ่งห้าห้าเนาะก็เข้าไปในที่ในห้าสองสองห้านะครับก็งวดที่แล้วออกสองห้าศูนย์ศูนย์เนาะเออมันน้อยมากนะที่สูตรมันจะเข้านะถ้ามันออกศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับอ่ะก็ยังดีที่มีสูตรเข้าอยู่นะครับก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปะปนกันไปแล้วกันมาตามมันต่อแล้วกันทั้งสามสูตรเหมือนเดิมเลยนะครับนั่นแหละสูตรนี้หลักสิบนี่เข้าบ่อยเดินดีนะฮะเนาะแล้วก็ในงวดที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่ามันมีสองนะมีสองเนี่ย สอง สอง สองเนี่ยชนกันทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในผลในงวดที่แล้วนะฮะ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์เนาะเออมันเป็นศูนย์มาแบบนี้เนี่ยเนาะ กลัวสูตรมันจะไม่เข้าสักสูตรเลยนี่นะฮะ อ่ะนะครับก็มาหาในสูตรแรกกันก่อนนะครับสูตรหนึ่งห้าห้านะฮะก็จะนำในหลักแสน หลักหมื่นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับซึ่งนั่นแหละนะศูนย์คูณอะไรมันก็เป็นศูนย์นะ ก็ใส่ศูนย์ทั้งหมดเลย นะฮะก็จะจับหัวกัน ก็จะเป็นศูนย์นะสูตรบอกเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ย ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะนี่ไม่มีศูนย์นี้แล้วนะส่วนในที่หลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักพันคูณห้ากับเก้า หลักสิบคูณห้ากับแปดแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยห้า สอง ห้าเป็นสิบ เก้า สองเป็นสิบแปดนะอันนี้ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ นะครับจับบวกกันนะฮะก็จะเป็นที่แปดนะศูนย์บอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้า ได้แล้วนะครับในสูตรแรกนะครับก็งวดที่แล้วเข้า นะงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันก็เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้านะครับสูตรแรก สูตรหนึ่งห้าห้านะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้ว เข้าไปในที่ในห้าสอง ล่าสุดนี่เลยนะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับต่อไปนะก็จะเป็นในที่ในสูตรที่สอง นะฮะศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ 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 สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์นะฮะสำหรับในสูตรที่สองสูตรนี้ก็เป็นสูตรสองเก้ากยนะฮะสูตรนี้สี่ชุดเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะ ก็หาหลักสิบนะหลักแสน หลักร้อยคูณห้ากับเก้าหลักสิบ หลักหน่วย นะครับศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้า อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เป็นศูนย์ จะบวกกัน ก็ได้ศูนย์นะเพิ่มแต้ม มันจะมีศูนย์อยู่นะครับเนาะเนี่ยถ้ามันมาศูนย์แบบนี้เนาะ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ห้าห้ายี่สิบห้าเนาะ อันนี้เป็นศูนย์เป็นศูนย์ อ่ะตัวนี้เป็นห้านะลดแต้มไปก็จะเป็นสี่ สำหรับในสูตรนี้นะฮะสี่ชุดเท่านั้นเนาะก็นะครับจับคู่กันเป็นในที่ในศูนย์ ห้าศูนย์สี่หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่งสี่นะฮะสี่ชุดสี่คู่เนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะ สูตรนี้สูตร สองเก้ากย อ่านะฮะก็ มันก็ชนกันนะครับศูนย์กับหนึ่งนะในสองสูตรนี้ อืม งวดไหนมันชนกันมันจะมาตัวเด่นนะครับ ก็งวดนี้ก็แสดงว่าเน้นศูนย์กับหนึ่งนะยังไงก็ขอให้มาแล้วกันต่อไปก็เป็นในสูตรสุดท้ายนะฮะ สองห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองห้า สูตรสุดท้ายนะครับในงวดที่แล้วก็เข้าแค่เลขเด่นเนาะอ่า ก็ เลขเด่นในหลักสิบเนาะ อ่ามีศูนย์กับสองอยู่เนาะ ชุดนี้ก็มีศูนย์ ส่วนในล่าสุดนะฮะในสูตรหนึ่งกยนะฮะหาในหลักสิบนะก็ จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นคูณด้วยห้า หลักร้อยนะครับเก้าคูณเก้าคูณเก้า แล้วก็ต้องบวกด้วยเลขคงที่แปดด้วย ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้าอันนี้ก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ ก็จะได้ห้าบวกกันกับแปดนะครับเป็นสิบ สามเนาะก็จะเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะเป็นสอง สาม สี่นะสำหรับในสูตรนี้ในที่ในหลักสิบนะส่วนในที่หลักหน่วยนะก็จะนำในหลักแสน นะครับหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็บวกเลขคงที่สี่ คูณสองคูณสามนะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์เป็นศูนย์ บวกกันก็จะเป็นสี่นะลดแต้มไปก็จะเป็นสาม ก็ล่าสุดนะฮะสูตรนี้ก็จะจับคู่ให้เป็นในที่ในสอง สี่สองสาม สามสี่สามสาม สี่สี่แล้วก็สี่สามในงวดที่แล้วมันออกวันพระด้วยเนาะก็เลยเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะฮะปกติส่วนมากนะหลังๆวันพระไม่ค่อยออกเลขเบิ้ลแล้วเนาะ แต่ก่อนนี้ออกบ่อย อ่ะสูตรทั้งสามสูตรเลยนะฮะชอบสูตรไหนนะครับก็นำไปจับนะครับทั้งสามสูตรมีชนกันเลขเด่นตัวไหนทั้งสามสูตร งวดนี้ไม่มีนะฮะอืม ก็มีศูนย์ หนึ่งชนสองสูตรเนาะแล้วก็มีสี่นะชนสองสูตร มีสี่เด่นสี่ก็น่าสนใจนะงวดนี้นะฮะเนาะ ผมว่าวิ่งสี่รูดสี่นี่ นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะถ้าไหนที่ชื่นชอบนะฮะก็ลองนำไปรูดนะฮะลองลองนำไปวิ่งแล้วกันนะครับส่วนในหวยในวันพุธนะหวยในวันพุธนี่รู้สึกว่า จะไม่เข้านะเพราะว่ามันออกมาแบบนี้นะ เนี่ยสูตรเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยเข้าบ่อยๆนะไปเจอเลขออกศูนย์ศูนย์นี่ไม่เข้าเลยนะครับสูตรหวยในวันพุธเนาะ อ่ะก็ว่ากันใหม่แล้วกันนะครับสลับในวันพุธถัดไปนะก็มาติดตามนะฮะสลับในหวยในวันนะครับ วันศุกร์แล้วกันนะอ่ะหวยวันศุกร์ก็รอติดตามแล้วกันนะครับซึ่งในศุกร์ที่แล้วนะฮะ ศุกร์ที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่เข้านะนะครับสลับในหวยวันศุกร์ ก็เข้าบ้างนะฮะหลุดบ้างสลับปะปนไปแล้วกันนะครับสลับในหวยในวันศุกร์ก็รอติดตามหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะขอกันเข้ามาได้เนาะข้างล่างใต้คลิปเนี่ย ศุกร์ที่แล้วออกไปที่ในหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะ ก็ได้แค่ใกล้เคียงนะครับเนาะ เจ็ดเจ็ดมีแต่เลขเด่นนะหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะสำหรับในวันศุกร์ อ่ะยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะหรืออยากได้ในสูตรใหม่นะสูตรสองตัวหรือสูตรสามตัวก็อ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะสำหรับใน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ